J S V, J S V, J S V is a wonderful world. J S V, J S V, J S V on a colorful day.
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในคลิปวันนี้วิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง สอนโดยครูวชิราจรัสสิงห์ค่ะ เราจะมาต่อกันเรื่องของวรรณคดีวรรณกรรมนะคะ เมื่อครั้งที่แล้วเราได้ทิ้ง ได้เรียนถึงหัวข้อเรื่องของปริศนาคำทายไปนะคะ เด็กๆเป็นยังไงบ้างคะ สนใจไปหาเพิ่มเติมไหมนะคะ มาทายกันบ้างหรือเปล่ากันในครอบครัวนะคะ ในบทนี้ของเรานะคะ เราจะเรียนอะไรบ้าง และเรียนเรื่องปริศนาคำทาย แล้วก็บทร้องเล่นนะคะ แล้วก็สักวา ต่อไปนี้เดี๋ยว วันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง บทร้องเล่นนะคะ บทร้องเล่นจะมีบอกไว้ว่าเป็นในสมัยก่อนการละเล่นของเด็กไทยมีหลายอย่าง เช่น นำก้านกล้วยมาทำปืนก้านกล้วย นำ นำมาทำเป็นม้าก้านกล้วย ในการเล่นบางอย่าง มักมีบทร้องเล่นประกอบ เด็กๆจะรู้จักการละเล่นที่มีการบทร้องเล่นอะไรกันบ้างคะ รวมทั้งสนทนาเกี่ยวกับประสบการณ์กันนะคะ แสดงว่าเด็กๆน่าจะเคยเล่นนะคะ ม้าก้านกล้วยที่เอาก้านกล้วยมาใช่ไหมคะ ให้ผู้ใหญ่ทำให้ แล้วก็ทำไม ทำเป็นคอม้าแล้วก็วิ่งนะคะ ม้าก้านกล้วย เด็กๆอาจจะเคยเล่นนะคะ ผู้ใหญ่บางคนอาจจะทำให้เล่นนะคะ เด็กๆเคยเล่นอันนี้ไหมคะ การละเล่นมอญซ่อนผ้า เรามาร้องพร้อมกันนะคะ พร้อมไหมคะ การละเล่นมอญซ่อนผ้า อุปกรณ์มันจะมีอะไรบ้างลูก จะมีเพื่อนเด็กๆด้วยกันใช่ไหมคะ นั่งล้อมวงกัน แล้วก็จะมีคนเล่นคนหนึ่งที่เดินเล่นรอบวงนะคะ แล้วก็จะถือผ้าเอาไว้ให้เด็กๆนะคะ เด็กๆก็จะเดินตามรอบ แล้วก็จะร้อง เด็กๆก็จะร้องนะคะ มอนซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลัง ไว้นู่นไว้นี่ฉันจะตีก้นเธอ เด็กๆก็เดินรอบๆไปเรื่อยๆนะคะ รอบๆวง เด็กๆพอใจใครใช่ไหมคะ เพื่อนๆก็จะไม่ร้องแล้วก็ตบมือกันใช่ไหมคะ มอนซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลัง ไว้นู่นไว้นี่ฉันจะตีก้นเธอ อ่า ก็จะมีคนเล่นทำไมคะ เอาผ้าวางแล้วก็เดินไป ถ้าเกิดคนที่นั่งอยู่แล้วเห็นว่ามีผ้ามาก็หยิบผ้าแล้วก็วิ่งไล่ตีคน อะไรคะ ไล่ตีคนที่มาเล่น ตีทัน ถ้าตีไม่ทันเขาก็จะนั่งลงก่อน แล้วเราก็เป็นต่อ ก็เล่นกันไปเรื่อยๆ อันนี้เรียกว่าวิธีการเล่นมอนซ่อนผ้านะคะ ลองร้องอีกครั้งหนึ่งไหม จำได้แล้วใช่ไหมคะ เด็กๆน่าจะเคยเล่นนะคะ เดี๋ยวถ้าเรามาโรงเรียนนะคะ เราเรามาเล่นกันดีกว่า เรามีเวลานะคะ แล้วเรามาลองลองเล่นกันนะคะ ต่อไปค่ะ อ่า นะคะ การเล่นต่อไป การเล่นลีลีข้าวสาร ลีลีข้าวสาร เดี๋ยวครูแดงอ่านให้ฟังก่อน มันก็จะมีผู้เล่นนะคะ จับมือกัน แล้วก็จะมีคนเดินนำ แล้วก็เดินลอด ลอดแขนของคนสองคนที่ไอ้นี่นะคะ วิธีการเล่นเด็กๆน่าจะเคยเล่น ครูแดงจะอ่านให้ฟังก่อนนะคะ ลีลีข้าวสารสองขนานข้าวเปลือก เลือกท้องใบลาน เก็บเบี้ยใต้ถุนร้าน คดข้าวใส่จาน พานเอาคนข้างหลังไว้ อีกรอบหนึ่งนะคะ ลีลีข้าวสารสองทนานข้าวเปลือก เลือกสองใบลาน เก็บเบี้ยใต้ถุนร้าน คดข้าวใส่จาน พานเอาคนข้างหลังไว้ จะร้อง ครูแดงก็ร้องไม่เก่งอะนะคะ ลองร้องดูนะคะ ลีลีข้าวสารสองขนานข้าวเปลือก เลือกท้องใบลาน เก็บเบี้ยใต้ถุนร้าน คดข้าวใส่จาน พานเอาคนข้างหลังไว้ อ่า แล้วเราก็เล่นกันทำไมคะ พอถึงข้างหลังไว้ก็ทำไม จับเอาคนข้างหลังไว้หนึ่งคน ถ้าจับได้ ก็จะถามว่าจะอยู่กับพ่อหรือจะอยู่กับแม่ อ่า นะคะ ใช่ไหมคะ อันนี้นะคะ หรือถูกเปล่า หรือเป็นงู งู นะคะ เด็กๆเคยเล่นไหม แล้วเดี๋ยวถ้ามากันนะคะ เดี๋ยวครูแดงจะสอนเล่น เรามาเล่นกันกับเพื่อนๆจะได้สนุกนะคะ อันนี้คืออะไรคะ การเล่นลีลีข้าวสารนะ ต่อไป อ่า เด็กๆ เคยเล่นไหมคะอันนี้ คุณพ่อคุณแม่รุ่นคุณพ่อคุณแม่น่าจะเคยเล่นนะคะ อันนี้นะคะ ลองถามคุณพ่อคุณแม่ก็ได้ การละเล่นจ้ำจี้มะเขือเปราะนะคะ เดี๋ยวครูแดงอ่านให้ฟังหนึ่งรอบนะคะ จ้ำจี้มะเขือเปราะกระเทาะหน้าแว่น พายเรืออกแอ่นกระแท่นต้นกลุ่ม สาวสาวหนุ่มหนุ่มอาบน้ำท่าไหน อาบน้ำท่าวัด เอาแป้งที่ไหนผัด เอากระจกที่ไหนส่อง เยี่ยมเยี่ยมมองมองนกขุนทองร้องวู้ อ่า นะคะ เอาใหม่ แล้วอุปกรณ์ไม่มีอะไรเลยนะคะ ก็คือการเล่นเนี่ยจะใช้นิ้วมือแล้วเราก็จิ้มใจทีละเรื่อยนะคะ เรามีสัก สามสี่ คนก็เล่นได้แล้วนะคะ คู่เล่นนะคะ แล้วก็จ้ำจี้นะคะ อ่า ครูแดงลองลองร้องใหม่อีกรอบนึงนะคะ จ้ำจี้มะเขือเปราะกระเทาะหน้าแว่นพายเรืออกแอ่นกระแท่นต้นกลุ่ม สาวสาวหนุ่มหนุ่มอาบน้ำท่าไหน อาบน้ำท่าวัด เอาแป้งที่ไหนผัด เอากระจกที่ไหนส่อง เยี่ยมเยี่ยมมองมองนกขุนทองร้องวู้นะคะ ก็เป็นการทำไมคะ เอามือวางไป แล้วก็ทำไมคะ จ้ำจี้มะเขือเปราะกระเทาะหน้าแว่นพายเรืออกแอ่น ก็จิ้มนิ้วไปตามแบบนี้ทีละนิ้วละนิ้วนะคะ พอถึงนิ้วไหนก็ทำไมคะ อ่า ถ้าถึงน้องนิ้วไหนร้องวู้ก็หักนิ้วลงก็เหลือนิ้ว จะเล่นไปนี้เรื่อยๆ วิธีการเล่นนะคะ การ การจ้ำ การละเล่นของจ้ำจี้มะเขือเปราะนะคะ ต่อไปค่ะ อันนี้นะคะ การละเล่นตะเข้ตะโขง ตะเข้ตะโขงนะคะ ครูแดงจะอ่านให้ฟังนะคะ อันนี้ครูแดงไม่เคยเล่นเลยนะคะ ว่าเป็นยังไง ตะเข้ตะโขงอยู่ในโพรงไม้สัก ตะเข้ฟันหักกัดคนไม่เข้า ไอ้เข้ไอ้โขงอยู่ในโพรงปะสัก ไอ้เข้ฟันหักกัดใครไม่เข้า อีกรอบหนึ่งนะคะ อันนี้นะคะ อีกรอบหนึ่งนะคะ ตะเข้ตะโขงอยู่ในโพรงไม้สัก ตะเข้ฟันหักกัดคนไม่เข้า ไอ้เข้ไอ้โขงอยู่ในโพรงปะสัก ไอ้เข้ฟันหักกัดใครไม่เข้า อ่า นะคะ อันนี้คือการละเล่นของเด็กไทยสมัยโบราณนะคะ ตอนนี้อาจจะไม่ค่อยมีเล่นแล้ว แต่ว่าเวลาวันประเพณีสงกรานต์หรือวันลอยกระทงอาจจะมีการเล่นแบบนี้ บางท้องถิ่นที่เขาจะเอามาให้เด็กๆเล่นกันนะคะ เป็นการละเล่นของไทย ถ้า ถ้าของเราก็จะเป็นอะไรคะ มีการละเล่นแบบนี้ในช่วงค่ายภาษาไทยนะคะ เด็กๆจำได้ไหม อ่า นะคะ บทร้องเล่นต่อไปนะคะ เด็กๆน่าจะอันนี้เด็กๆน่าจะเคยได้ยินบ่อยๆนะคะ จันเจ้าขา จันเจ้าขาขอข้าวขอแกง ขอแหวนทองแดงผูกมือน้องข้า ขอช้างขอม้าให้น้องข้าขี่ ขอเก้าอี้ให้น้องข้านั่ง ขอเตียงตั้งให้น้องข้านอน ขอละครให้น้องข้าดู ขอยายชูเลี้ยงน้องข้าเถิด ขอยายเกิดเลี้ยงตัวข้าเอง นะคะ รอบเดียวไหมคะ หรือจะเอาอีกรอบหนึ่งนะคะ ทันไหมคะ อีกรอบหนึ่งก็ได้นะคะ ลองมาร้องพร้อมกันนะคะ จันเจ้าขา จันเจ้าขา ขอข้าวขอแกง ขอแหวนทองแดงผูกมือน้องข้า ขอช้างขอม้าให้น้องข้าขี่ ขอเก้าอี้ให้น้องข้านั่ง ขอเตียงตั้งให้น้องข้านอน ขอละครให้น้องข้าดู ขอยายชูเลี้ยงน้องข้าเถิด ขอยายเกิด เลี้ยงตัวข้าเอง อ่า นะคะ ก็อันนี้คือเป็นบทของจันเอ๋ยจันเจ้า จันเจ้าขานะคะ จันเจ้าขา ก็คือทำไมคะ จะขอทุกอย่างเลยนะคะ เป็นพี่ที่ขอของให้น้อง ขอช้าง ขอแหวนทองแดง ขอช้าง ขอม้า ขอเก้าอี้ ขอเตียงตั้ง ขอให้ตนเองคืออะไรคะ อย่างเดียวเอง ขอยายเกิดเลี้ยงตัวข้าเอง ทุกอย่างขอให้น้องหมดเลยนะคะ บทนี้แสดงว่ารักน้องมากเลยนะคะ อ่าดูต่อไปค่ะ เรามาดูบทร้องเล่นในท้องถิ่นสำหรับเด็กกันนะคะ เดี๋ยวครูแดงจะมีคุณเชิญคุณครูคนท่านหนึ่งนะคะ มาให้เด็กๆ มาจะอ่านให้เด็กๆฟังนะคะ ก่อนที่จะไปฟังคุณครูนะคะ มาร้องเล่นให้เด็กๆฟังนะคะ เดี๋ยวเอ่อดูเนื้อหากันก่อนนะคะ ก็คือเด็กๆเคยจะเคยได้ยินนะคะ เมื่อเด็กๆไม่เคยเคยได้ยินไหมนะคะ เพลงแมงมุมเอ่ยขยุ่มหลังคาแมวกินปลาหมากัดตะปงก้น หรือตั้งไข่ล้มต้มไข่กินไข่ตกดินใครอยากกินไข่เน่ออ่านะคะ อันนี้เป็นเป็นบทที่เราเคยร้องเล่นกันอยู่ทุกวันอยู่แล้วนะคะ ตอนถ้าเกิดเด็กๆ ถ้าไม่มีช่วงโควิดเด็กๆนั่งเล่นกันเด็กๆก็จะเล่นแมงมุมขยุ่มหลังคาใช่ไหมคะ เดี๋ยวตอนอนุบาลก็ได้เล่นบ้างนะคะ ก็คือทำไมคะ มันจะเป็นบทร้องเล่นในท้องถิ่นสำหรับเด็ก เป็นบทร้องเล่นที่ไม่ได้ร้องประกอบการเล่น และบทร้องเล่นที่ประกอบการเล่นนะคะ บทร้องเล่นที่มักจะได้ยินเป็นส่วนใหญ่เป็นบทร้องเล่นในท้องถิ่นของภาคกลาง เนื้อหามักจะเกี่ยวข้องกับธรรมชาติ กล่าวถึงสัตว์ต่างๆ และการกระทำของมนุษย์ ภาษาที่ใช้จะมีคำคล้องจองกัน ซึ่งทำให้เกิดความสนุกสนานเพลิดเพลิน ฟังและไพเราะและจดจำได้ง่ายนะคะ ลองดูอันต่อไปนะคะ ว่าจะเป็นอะไรนะคะ ตัวอย่างบทร้องเล่นของภาคกลาง ตัวอย่างบทร้องเล่นของภาคกลางนะคะ จำได้นะคะ อันนี้เป็นบทที่ครูแดงชอบเอาไปกล่อมให้ลูก ตอนที่ครูแดงมีมีลูกนะคะ ตอนเด็กๆ จะไม่รู้จะจะจะกล่อมอะไรนะคะ ก็อันนี้เลยโยกเยกเลย โยกเยกเอ้ยน้ำท่วมเมฆกระต่ายลอยคอ มาหางอกอดคอโยกเยก ใช่ไหมคะ เราจะเคยได้ยินผู้ใหญ่ คุณยายคุณย่านะคะ หรือแม่เราเองอะเวลาอุ้มน้องหรืออะไรเงี้ย ก็จะทำไม ก็จะร้องโยกเยกเอ้ยน้ำท่วมเมฆกระต่ายลอยคอ มาหางอกอดคอโยกเยก ก็จำไว้ว่านะคะว่าบทร้องอันนี้เป็นบทร้องเล่นของอะไรคะ ของภาคกลางนะคะ ก็ร้องอย่างเดียวจะไม่มีการเล่นนะคะ ก็อาจจะโยกไปโยกมาเฉยๆนะคะ เด็กๆคะครูแดงเชิญคุณครูหนึ่งท่านนะคะ ที่เป็นชาวเหนือ จะเซอร์ไพรส์เด็กๆเด็กๆฟังนะว่าเสียงใครเอ่ย เชิญเลยค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเราจะมาพูดบทร้องเล่นของภาคเหนือกันนะคะ โดยจะเป็นสำเนียงของคนเหนือนะคะ ชื่อบทชื่อว่าฝนตกสุยๆนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ ฝนตกสุยๆ ขุยมายุ่ยเข้าหล่า ปู่คำมาได้เต่า มาฮื้อตู้เจ้าแก่งแค แกงใส่บะเขือ ใส่ใบพริกแต้ แกงแค ล้ำแต้แต้ และลำดับต่อไปนะคะ ก็จะเป็นคำศัพท์นะคะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้คำศัพท์นะคะ ว่าคนเหนือเขาออกเสียงอย่างไรกันนะคะ คำแรกค่ะ คำว่าแกงแคนะคะ แกงแคแปลว่า แกงดอกแคของเรานั่นเองค่ะ คำที่สองนะคะ ตุเจ้านะคะ ตุเจ้าหมายถึงพระนั่นเองค่ะ คำต่อมานะคะ ฝนตกสุยสุยหมายถึงฝนตกพรำๆนะคะ ฝนตกปรอยๆนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ คำต่อมานะคะ ล้ำแต้แต้หมายถึงอร่อยมากๆค่ะ คำสุดท้ายนะคะ ฮือ ฮือแปลว่าให้นั่นเองค่ะ
อ่าเด็กๆนะคะ คุณครูแดงขอขอบคุณมากเลย รู้ไหมว่าใครมาให้เราขอความรู้กับเราวันนี้ครูฝนนะคะ ขอบคุณค่ะ เด็กๆคะครูแดงมีคุณครูนะคะของที่อยู่ตรงภาคอีสานนะคะครูแดงเชิญมาอีกหนึ่งท่านแล้วนะคะ เด็กๆฟังนะคะ เดี๋ยวคุณครูเขาจะอ่านเป็นภาษาอีสานให้เด็กๆฟังนะคะ
ตัวอย่างบทร้องเล่นของภาคอีสาน โยนซ่า โยนสะเอยไปหน้าน้องใหม่ ตกถึงไหนคนเขาใส่ยุง เก็บผักบุ้งไปใส่เรือนหลวง เก็บผักสวงไปใส่เรือนน้อย แม่อีต้อยเท่าหูพับพับ ซื้อตลับมาให้ลูกเล่น ลูกไม่เล่นก็เต้นขึ้นหลังคา แมวขบปลาหมาขบก้นขี้ เด็กๆคะ แล้วเรามาดูคำแปลกันนะคะ ว่าตัวอย่างนะคะของบทร้องเล่นของภาคอีสานนะคะ มีคำแปลว่าอะไรบ้าง มาดูกันก่อนเลยค่ะ คำแรกนะคะ เก็บนะคะ เก็บหมายถึงเก็บค่ะ ขนเข่าใส่ยุงหมายถึงขนข้าวใส่ยุ้งนะคะ ตกหมายถึงตกค่ะ โยนสาหมายถึงชิงช้าค่ะ เรือนน้อยหมายถึงเรือนน้อย เรือนหลวงหมายถึงเรือนใหญ่ค่ะ
เด็กๆคะเป็นยังไงบ้างคะแขกรับเชิญของเรานะคะครูแดงขอขอบคุณนะคะเด็กๆรู้ไหมว่าใครครูเบียร์นะคะขอบคุณค่ะ เด็กๆคะครูแดงเชิญมาอีกหนึ่งท่านแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นของภาคใต้นะคะ เด็กๆลองดูนะคะ ตัวอย่างบทร้องเล่นของภาคใต้นะคะ คุณครูภาคใต้ที่อยู่ภาคใต้ จะมา อ่านให้เราฟังนะคะ ตัวอย่าง
ตัวอย่างบทร้อยเล่นของภาคใต้นะคะ นางโนรานะคะ นางโนราเอออาบน้ำในสา เจ็ด คนพี่น้อง นายพรานมาเห็น ชายนางให้ลงคลอง เจ็ดคนพี่น้อง คองเอาสุดทอง นางโนรา ผีผีทั้งฮอก ก็บินตกคูหา คองเอาสุดทอง นางโนรา นายพรานพาไป
เด็กๆเห็นไหมคะ เป็นยังไงภาคใต้นะคะ เด็กๆรู้ไหมว่าใครเอ่ย ฟังเสียงจำได้ไหม เสียงใครคะ เสียงครูแอนค่ะ ขอบคุณนะคะครูแอนค่ะ ค่ะ เรามาสรุปกันนะคะ เด็กๆวันนี้นะคะ เราเรื่องของบทร้องเล่นนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างคะ ที่เรา ได้เรียนรู้ไปนะคะ มีทั้งภาคกลาง ภาคเหนือ ภาคอีสาน แล้วก็ภาคใต้นะคะ เด็กๆน่าจะวันนี้เรา เอ่อ ได้คุณครูมาช่วย เอ่อ อ่านให้ได้ให้เด็กๆฟังนะคะ บทร้องเล่นนะคะ เราจะมาสรุปว่าเขาสรุปไว้ว่ายังไงรู้ไหมคะ เด็กไทยสมัยก่อนนิยมนำบทร้องเล่นมาใช้ประกอบการเล่นเพื่อให้เกิดความเพลิดเพลิน สนุกสนานและฝึกปฏิภาณไหวพริบนะคะ ก็คือ เอ่อ จะมีทั้ง เอ่อ บทร้อง คำร้อง คำคล้องจองนะคะ อยู่ในนั้นเสร็จสรรพ เวลาผู้ประพันธ์ออกมาจะประพันธ์มาด้วยความไพเราะของแต่ละภาคแต่ของละถิ่นนะคะ ต่อไปนี้นะคะก็จะเป็นงานที่ครูแดงจะมอบหมายให้เด็กๆนะคะ ภาระงานนะคะจากในหนังสือแบบฝึกหัดครูแดงให้เด็กๆหยิบหนังสือแบบฝึกหัดขึ้นมาเลยนะคะ หนังสือแบบฝึกหัดหน้า เปิดไปที่หน้า สองร้อยห้าสิบสาม ข้อสี่ สองร้อยห้าสิบสาม ข้อสี่นะคะ โจทย์ข้อข้อสี่นะคะ โจทย์เขามีบอกว่าให้นักเรียนเติมคำบทร้องเล่นลงในช่องว่างแล้วร้องเล่นกับเพื่อนนะคะ ตอนนี้เด็กๆไม่มีเพื่อนอยู่ที่บ้านก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเรามาโรงเรียนแล้วเดี๋ยวครูแดงเปิดโอกาสให้นะคะ ให้เด็กๆร้องเล่นกับเพื่อนนะคะ ข้อหนึ่งนะคะจะเป็นจันเจ้าขานะคะ บทของจันเจ้าขา ก็ให้เด็กๆเติมนะคะ เขาก็จะเว้นไว้ให้จันเจ้าขาขออะไรคะ ขอข้าวขอแกง ขออะไรอีก อ่า นะคะ ผูกมือน้องค่ะ ขออะไรคะ ขอให้น้องข้าขี่ ขออะไรให้น้องข้านั่ง ขออะไรให้น้องข้านอน ขออะไรให้น้องข้าดู ขอใครเลี้ยงน้องข้าเถิด ขอใครเลี้ยงตัวเองคะ นั่นนะคะ เด็กๆก็เติมไปไม่ยากเลยนะคะ ถ้าสำหรับเด็กที่เอ่อยังท่องไม่เป็นและยังเขียนหนังสือไม่คล่องนะคะ เด็กๆก็ไปลองไปดูนะคะ ในเนื้อหามันมีอยู่แล้วนะคะ ในในบทเรียนนะนะคะเดี๋ยวถ้าไม่นั่นนะ เดี๋ยวครูแดงจะเฉลยให้นะคะ เมื่อกี้จำได้ไหมคะเด็กๆ ถ้าจำไม่ได้ก็เดี๋ยวรอดูนะคะ ถ้าจำได้อันไหนแต่เติมไปเลยนะคะ ถ้าเขียนไม่ถูกถามผู้ปกครองนะคะเด็กๆ ส่วนข้อสองเป็นลีลีข้าวสารนะคะ ลีลีข้าวสาร เขาก็ให้เราเติมคำในช่องว่างนะคะ ลีลีข้าวสาร ครูแดงจะให้เวลาเด็กๆทำแป๊บนึงนะคะ เรามาเฉลยกันเลยนะนะคะ ในภาระงานที่หน้าที่ สองร้อยห้าสิบสาม ในข้อ สี่ใหญ่ ให้นักเรียนเติมคำจากบทร้องเล่นลงในช่องว่างและร้องเล่นกับเพื่อนนะคะ บทของข้อหนึ่งนะคะ จันเจ้าขา ขอข้าว ขอแกง ขอแหวนทองแดง ผูกมือน้องข้า ขอช้าง ขอม้าให้น้องข้าขี่ ขอเก้าอี้ให้น้องข้านั่ง ขอเตียงตั้งให้น้องข้านอน ขอละครให้น้องข้าดู ขอยายชูเลี้ยงน้องข้าเถิด ขอยายเกิดเลี้ยงตัวข้าเอง อ่า นะคะ เราเฉลยแล้วนะคะ เด็กๆทันไหม เดี๋ยวครูแดงทิ้งเวลาไว้ให้นิดนึงนะคะ ถ้าสำหรับไม่ทันนะคะ สำหรับที่เด็กที่เขียนช้านะคะ หรือจะผิดก็แก้ไขได้นะคะ เด็กๆแก้ไขให้ถูกต้องไปเลยนะคะ เด็กๆจะได้เอาไปท่องได้ถูกต้องนะคะ ข้อสองนะคะ ลีลีข้าวสาร สองขนานข้าวเปลือก เลือกสองใบลาน เก็บเบี้ยใต้ถุนร้าน คดข้าวใส่จาน พานเอาคนข้างหลังไว้ นะคะ ก็เติมตามถูกไหมคะ น่าจะถูกนะคะ ดีๆข้าวสาร สองทนานข้าวเปลือก เลือก ท้องใบลาน เก็บเบี้ย เตรียมเติมเบี้ยนะคะ ใต้ถุนร้าน คดข้าวใส่จาน ผ่านเอาคนข้างหลังไว้ ครูแดงจะทิ้งเวลาให้เด็กๆได้ นิดนึงนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เด็กๆบทเรียนของเรานะคะ ก็จะจบในเรื่องของบทร้องเล่นไปแล้วนะคะ ที่เราได้เรียนกันมาตั้งแต่ต้นนะคะ บทร้องเล่นว่ามีอะไรบ้าง นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ เหมือนเดิมนะคะ ก็คือทำไมคะเด็กๆ ทำเสร็จแล้วก็ให้คุณพ่อคุณแม่ถ่าย รูปส่งให้ครูประจำชั้นนะคะ อย่าลืมนะคะ ครูแดงห่วงใยสุขภาพนะคะ ดูแลตนเองด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่ครั้งหน้านะคะ เด็กๆทันไหมคะ สำหรับคนที่เขียนช้านะคะ น่าจะให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ แคปหน้าจอไว้ให้นะคะ แคปหน้าจอไว้ให้มันก็น่าจะได้นะคะ แต่ไม่ยากนะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้แค่นี้นะคะ ไว้พบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย